เนื้อ Dry Aged ดียังไงนะ เป็นเนื้อส่วนไหนนะ
อ่า
เป็นเนื้อส่วนไหนนะคะ
เป็นเนื้อส่วนนิวยอร์กค่ะ
นิวยอร์ก
ใช่ค่ะจะมี
กับอะไรนะเมื่อกี้บอก
กับ เนื้อ tenderloin จะตัดแต่งมาจาก
กับเนื้อ tenderloin
ชิ้นส่วนของเขาจะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำของ น้ำมันแทรกอยู่ค่ะ จะ ใช้ระยะเวลาการบ่มประมาณ40ค่ะเป็นเนื้อพรีเมียม
40
40วันค่ะ
40 วันมาชิมกันครับ เนื้อไดเอช
มาอยู่ Farm Chokechai
อร่อย ยังไม่ใส่เลยอร่อยมาก เป็นเนื้อไดเอทอันนี้เป็นเนื้อวากิว นะครับ กลิ่นเนี่ยอันนี้หอมกว่าเยอะเลย นะฮะนี่ผมไม่ได้ใส่อะไรเลยนะเขาปรุงมาไงรับทานอย่างนั้นเลย ที่นี่ครับ ถ้าผ่านมาแถวนี้ต้องแวะมาทานครับ แฮมเบอร์เกอร์เนื้อ dry aged วันนี้เนี่ยมีขายที่นี่ที่เดียวนะครับ อร่อยครับอร่อยมาก